ดิฉันเด็กหญิงอรชพรเชื้อฝั่งชน ตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนวังม่วงพิทยาคม จะมาท่องบทอาขยาน บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมมา เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานร้อนหาผ่อนไม่ ณชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไลละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพลอันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดา อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้โฉมบรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจให้สางโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสง่า เมื่อถึงยามเศร้าราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรมนั้นทั่วไป ศรีวิไลวิลาศดีเป็นศรีเมือง